เฮ้ย
ไอ้วินพอได้แล้วเว้ย
ปล่อยกูดิ
ตั้งสติดิวะมึงไม่ควรทำเขาแบบนั้นนะเว้ย
ปล่อยกู ก็มันมายุ่งกับฟาร์มกูอะปล่อยดิ
เขามีสิทธิ์ทุกอย่าง
สิทธิ์หาอะไรอะ
ก็เพราะว่าที่เนี่ยมันไม่ใช่ฟาร์มของมึงแค่คนเดียวไง ใช่ไหมล่ะ เวลามึงด่าใครเวลามึงโมโหใครเนี่ยมึงช่วยคิดเยอะๆด้วยวิน
เออ กูมันคิดน้อย กูมันขี้โมโห แล้วกูก็ลืมไปแล้วด้วยว่าฟาร์มนี้มันไม่ใช่ของกูแค่คนเดียวแต่มันเป็นของมึงด้วย
วินคือ
มึงไม่ต้องพูด
กูกูไม่ได้หมายความว่า
มึงไม่ต้องพูด มึงจะบอกว่าที่มึงพูดเมื่อกี้ มึงไม่ได้ตั้งใจเหรอ กูรู้เว้ยฟาร์มนี้มันไม่ใช่ฟาร์มของกูแค่คนเดียวแต่มันเป็นของมึงด้วย แต่มันก็ไม่ทำให้กูหายข้องใจนะเว้ย ว่าทำไมพ่อกูถึงยกหุ้นให้มึงอ่ะ มึงตอบมาดิก่อนทำไมวะ ทำไม มึงบอกมาดิ
เฮ้ยวินว่ามึงใจเย็นเถอะ
มึงเงียบไปเลยแว่น มันไม่ใช่เรื่องของมึง มึงรู้ไหม ตั้งแต่วันนั้นอ่ะ กูแม่งหาเหตุผลให้มึงมาตลอดเลยนะเว้ย ว่าทำไมวะ ทำไมมึงถึงเอาสมบัติบ้านกูไปอ่ะ แต่ยิ่งกูหาเหตุผลให้มึงมากเท่าไหร่นะเว้ย กูหาไม่เจอ นอกจากซะว่ามึงโลภอ่ะ แล้วเรื่องวุ่นวายทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นนะเว้ยไม่ว่าจะรถคว่ำกูสลับร่างกับน้องกูต้องตะเวนหาน้ำมนต์ที่กูไม่รู้จะช่วยเหี้ยอะไรได้หรือเปล่าอ่ะ น้องกูจะเป็นจะตายกูยังไม่รู้เลย เรื่องทั้งหมดอ่ะ มันเกิดขึ้นเพราะมึงเว้ย เกิดขึ้นเพราะมึง เพราะมึงคนเดียว
ไอ้วิน สักวันมึงจะเข้าใจกูเว้ย
ไม่เป็นไรนะมึง ปล่อยมันไปก่อน อย่าไปคิดมาก
ความคิดวกวนแค่เรื่องเก่าๆ